สวัสดีครับผมต้นน้ำ-เปี่ยมชลครับ
ให้ทุกคนแบบว่าถ้าเห็นผมไม่เป็นไร
ตอนนี้
ก็มีสมาธิแค่นี้
ละครเข้า
เราก็จะรอดไปด้วยกัน
ใช่ก็ดีครับผมเพราะว่านะอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงมาครึ่งปี นะพอเริ่มกลับมาทำงานก็ดีใจครับได้กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้ทำมาบอกกระซิบด้วย
ตอนนี้นะครับผมก็มี Cutie Pie ครับผมนิ่งเฮียที่เรามาบวงสรวงวันนี้เลยนะครับผม
ก็ถือว่าเรายึดกันที่นี่แล้วกัน
รับบทเป็นต้น เป็นเพื่อนของหนูเกื้อครับผมก็ character ก็
เป็นแบบว่าพิธีกร
ตามนี้เลยเหมือนเดิมนะ <laughs> ใช่เราจะเข้าไปโลดแล่นในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้านับเป็นตัวสัญญา
ครับผม
เราเอง
เหมือนเด๊ะ
ก็คือยังรับ
ขนาดชื่อยังตัดแค่น้ำออก
เราก็จะ
เหลือแต่ต้นไม่เป็นไรครับชินแล้ว
ถ้าไม่ขึ้นถ้าไงถ้า
เราสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้แน่นอน
แน่นอนครับผมซึ่งพี่ออฟบีฟมาเลยบอกว่าต้นน้ำฝากด้วยนะน้องๆเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวฝากพี่ฝากปั้นหน่อยนี่ขอให้ตลกตลก
ที่ผู้ใหญ่มอบให้ด้วยไม่ว่าจะใครก็ตามเราก็เชื่อว่า
ใช่ครับผมนี่อาจารย์ผมอยู่นี่ นี่อาจารย์ผม
ได้ดีแล้วก็คุ้มค่าตัว
ตอนนี้นะครับผมก็มีน้องบาเบล มีน้องยิม มีหนูเกื้อด้วยนี่ที่สำคัญนี่หนูเกื้อด้วยมีเพียวด้วยหนูนิวไงหนูนิวไงหนูเกื้อ
ขอหนึ่ง
จริงๆ
รู้สึกเมียเพิ่งเรียนแต่ว่าน้องบาเบลอะ
ไม่ได้ว่าง
อายุ 16
แต่ก็สามารถ
ผมอายุ 25 แล้วในเรื่องอะเล่นเป็นเพื่อนกัน คือถ้าน้องอายุ 20อะผม 29 แล้วพี่ผมมาเป็นน้าเขาได้แล้วจริงอะแก่นี้เป็นพ่อแล้ว
ไม่เป็นผมรู้สึกว่าเรามีงานในช่วง
หนึ่งมุก
การโควิดแบบนี้
โอ้ยถ้ามาอย่างงี้ก็กดดันนะดิปกติ ถ้ามีคนถามพี่ว่าพี่เป็นคนตลกเปล่าถ้าพี่บอกตลก กดดันไหม ตลกหัวล้อใส่อย่างเดียว <laughs> นี่ตลกจัง
มากในช่วงทุกเช้าเลยนะแม่ผมก็เป็นพ่อ
ครับ
ตื่นมาแล้วแบบ
ครับก็กระแสตอบรับดีมากตอนนี้ก็กำลัง on อยู่ที่เกาหลีกับญี่ปุ่นด้วยเราก็แบบดีใจนะหนังเราได้เพราะปกติเราดูแต่หนังเกาหลีตอนนี้คนเกาหลีได้ดูหนังเราแล้วดีใจที่ ไม่มีโอกาสไป on
ว่าเราเป็นคนถ่ายทอดใน
ทักมาครับผมแต่ผมอ่านไม่ตอบผมก็อันย่องอันย่องมีอะไรใส่ใส่ ใช่
แต่ตอนนี้
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมี
ฝึกอยู่ทุกวันเลย
อ๋อใช่เร็วๆนี้ครับผมเราจะพบกับหนังสือรุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งขออุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะแต่ถ้า800เนี่ยจะบอกเลยตอนนี้
มี200ได้ไหม
3 มากลาง
เขาเรียนอะไรกันก็อยากจะ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับผมซีรีส์นิ่งเฮียด้วยครับผมก็แก๊งเราในตอนนี้ก็ ฟอร์มทีมกันมาอย่างดีเลยเป็น Wolf Pack เลยครับผมรับรองว่าสร้างสีสันได้แล้วก็รับประกันความสนุกแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
จัดแฟชั่นโชว์